สวัสดีครับ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสิบ ครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆ ยางใหม่สี่เส้นครับผม พร้อมอุปกรณ์ดันหน้าและผานหลังครับผม ผานหลังเป็นผานห้าใบยี่สิบสองครับ ยางสวยๆครับผมใช้กันยาวๆ เครื่องดีครับไม่เขกไม่ไอครับผม น้ำไม่ดันครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับผม เครื่องแจ่มๆเลยครับผม ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจาน เจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ